ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รีบๆฟ้องมาเลย อดีตผู้พิพากษาท้าทนายเดชา แม่ รีบฟ้องมาเลย ปมแผลแตงโม ที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เพราะกลัวโดนฟ้อง ตนจะขอพูดเอง หลังจากตำรวจแถลงสรุปสำนวนการสอบสวน คดีแตงโมภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์พลัดตกเรือสปีดโบ๊ท โดยระบุแผลส่วนใหญ่ที่ต้นขาเกิดจากใบพัดเรือ คดีนี้ไม่ใช่ฆาตกรรม ก่อนนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด 6 ราย ส่งพนักงานอัยการ กระทั่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว โดยอัยการนัดฟังคำสั่งวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ ล่าสุด นายชนบท สุภศรีอดีตผู้พิพากษา โพสต์เฟซบุ๊กดุเดือด ท้า ทนายเดชา และคุณแม่แตงโม ฟ้องปมที่ไม่มีใครกล้าพูด อย่างเรื่องบาดแผลจะได้คลี่คลาย ฟ้องผมเลยครับ ผมคาใจเรื่องบาดแผลที่เกิดขึ้นประมาณ 22-23 จุดของน้องแตงโม วงเล็บ คนอื่นเขาไม่กล้าพูด เพราะเขากลัวโดนฟ้อง ทนายเดชาและคุณแม่ กรุณาฟ้องผมได้เลยครับ ผมยินดีตกเป็นจำเลย ผมยินดีติดคุก เพราะผมไม่มีอะไรจะต้องสูญเสียอีกต่อไป ผมท้าให้ทนายเดชาฟ้องผม ผมไม่มีวิธีอื่นอีกแล้ว ในอดีตผมเคยใช้ปากกา เขียนสั่งให้คนติดคุก ติดตาราง มาเป็นร้อยๆคน คราวนี้ผมโดนเสียบ้างก็ดี กล้าๆหน่อย ทั้งพี่ไทยและคุณหญิงหมอพรทิพย์อาจกลัวว่าจะถูกโดนฟ้อง และครอบครัวจะเดือดร้อน แต่ผมไม่กลัว อายุ 73 แล้ว ชีวิตผมผ่านมาเยอะแล้วครับ หลายคนที่รักผมและผมรัก เตือนผมว่าอย่าเข้าไปยุ่ง มันไม่คุ้ม แต่ผมคิดว่าคุ้ม อย่างน้อย ผมจะได้เอาไปสอนลูกศิษย์ผมว่า ผมมีประสบการณ์ตรง ผมไม่เคยหิวแสง ไม่เคยหาผลประโยชน์กับการเสียชีวิตของน้องแตงโม การที่ผมโพสต์ว่าผมยินดีจะว่าความให้คุณแม่ โดยขอคิดค่าว่าความเพียง 100 บาท ก็เพื่อไม่ให้ผิดมารยาทของทนายความ ไม่ใช่ว่าคุณแม่ไม่จ้างผม คุณทนายเดชา คุณรู้ไหม มีการติดต่อให้ผมไปว่าความให้น้องแตงโม ก่อนทนายกฤษณะเสียอีก ผมมีพยานหลักฐานและคลิปที่คุณพูดถึงผม คุณรู้ไหม ผมมีวิธีที่จะทำให้คุณแม่ได้เงิน 30 ล้านบาท จากผู้ต้องหาทั้ง 6 คน รอดคุก ทุกอย่างวินวิน แต่ผมเลือกจะไม่ทำ เพราะผมกระดากใจ รีบฟ้องผมเถอะครับ ผมยินดีไปรับสำเนาคำฟ้อง และหมายเรียกที่ศาลด้วยตนเอง เราเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม และพิสูจน์กันไหมครับว่า บาดแผลของน้องทั้ง 22 ถึง 26 จุด เกิดจากอะไร ผมจะได้ดังเสียทีครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวี ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ